การคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นประจำปี 2566 ประเภท หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุข บ้านโคกยามู หมู่ที่ 7 ตำบลไพรวัน อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส
วิสัยทัศน์ของหมู่บ้าน ปรับทัศนคติ พัฒนาศักยภาพ ส่งเสริมโอกาส ใช้ทรัพยากรธรรมชาติให้เกิดประโยชน์และสมดุล สนับสนุนภูมิปัญญา น้อมนำการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ระยะห่างจากอำเภอตากใบ 20 กิโลเมตร มีพื้นที่โดยประมาณ 14,200 ไร่ ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ราบป่าพรุ มีคลองชลประทานน้ำแบ่งไหลผ่าน พื้นที่เหมาะกับการประกอบอาชีพทางการเกษตร การทำสวน และการปศุสัตว์ จำนวนครัวเรือน 318 ครัวเรือน มีประชากร 1,234 คน แยกเป็นประชากรชาย 611 คน ประชากรหญิง 623 คน นับถือศาสนาอิสลามร้อยละ 94.08 และนับถือศาสนาพุทธร้อยละ 5.92 ประชาชนบ้านโคกยามู หมู่ที่ 7 ตำบลไพรวัน น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประยุกต์สู่การปฏิบัติดังนี้ 1. การสร้างความมั่นคงทางอาหาร ทุกครัวเรือนในหมู่บ้านปลูกผักสวนครัวอย่างน้อย 10 ชนิด โดยใช้พื้นที่ว่างบริเวณบ้าน หรือนำภาชนะที่ทิ้งแล้วมาใช้เป็นที่สำหรับปลูกผักสวนครัว เช่น กระถาง ถุงพลาสติก กระสอบ ล้อรถยนต์ ลังพลาสติก โดยปลูกผักสวนครัวสำหรับไว้บริโภคในครัวเรือน เช่น ขิง ข่า ตะไคร้ ขมิ้น พริกขี้หนู มะเขือเปราะ มะเขือยาว โหระพา กระเพรา ถั่วฝักยาว ผักกาดขาว มะนาว เป็นต้น นอกจากการปลูกผักสวนครัวแล้ว ครัวเรือนยังมีการเลี้ยงสัตว์ไว้สำหรับบริโภค ทำให้เป็นการลดรายจ่าย เช่น เป็ดไข่ เป็ดเทศ ไก่พื้นเมือง ไก่พันไข่ ปลาดุก สุกร แพะ เป็นต้น เหลือจากการบริโภคในครัวเรือน มีการแบ่งปันเพื่อนบ้าน ส่วนที่เหลือก็จำหน่าย เป็นรายได้ให้กับครอบครัวอีกทางหนึ่ง บ้านโคกยามู มีการรวมกลุ่ม โดยการจัดตั้งกลุ่มสัมมาชีพชุมชน เพื่อแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร เช่น แปรรูปมันสำปะหลังและมันเทศเป็นมันฉาบ และในครัวเรือนมีการแปรรูปปลาเป็นปลาเค็ม ปลาแดดเดียว พริกขี้หนู แปรรูปเป็นพริกแห้ง พริกป่น มันสำปะหลังเป็นตาแป เพื่อเพิ่มมูลค่าและยืดอายุการเก็บรักษาผลผลิตทางการเกษตร 2. การสร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน ครัวเรือนโคกยามูมีการคัดแยกขยะ มีการทำขยะเปียกสำหรับใส่เศษอาหาร เศษผักผลไม้สำหรับขวดพลาสติก ขวดแก้วนำไปจำหน่าย เป็นการเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือน ส่วนขยะอันตรายแยกไว้ต่างหาก โดยมีองค์การบริหารส่วนตำบลไพรวันนำไปจัดการด้วยวิธีที่ถูกต้อง และขยะที่สามารถนำไปทำเป็นปุ๋ยหมัก ก็แยกไว้ต่างหาก ทำให้เป็นการลดรายจ่ายในครัวเรือน ครัวเรือนส่วนใหญ่ของบ้านโคกยามู มีการทำปุ๋ยชีวภาพ โดยการนำมูลวัว มูลไก่ และขยะที่แยกไว้นำมาทำเป็นปุ๋ยชีวภาพไว้ใช้เองสำหรับครัวเรือน แทนการใช้ปุ๋ยเคมี นอกจากเป็นการลดต้นทุนทางการผลิตแล้ว ยังทำให้ดินมีธาตุอาหารพืชได้ดี สามารถอยู่ในดินได้นาน นอกจากนี้ทุกครัวเรือนมีการจัดบ้านเรือนเป็นระเบียบสะอาดและถูกสุขลักษณะ ทั้งบริเวณบ้านและภายในบ้าน โดยครัวเรือนมีการจัดบริเวณบ้านให้สวยงาม โดยการปลูกพืชผักสวนครัวและไม้ดอกไม้ประดับ ไม่มีขยะมูลสัตว์ ไม่มีน้ำคลำ ไม่มีแหล่งเพาะพันธุ์ยุง เป็นต้น ทุกครัวเรือนของบ้านโคกยามู มีการใช้ทรัพยากรอย่างประหยัด ทำให้มีทรัพยากรไว้ใช้ได้นานและเกิดประโยชน์สูงสุด เช่น ปิดก๊อกน้ำเมื่อไม่ใช้ เลือกใช้หลอดไฟแบบประหยัด มีการรณรงค์ให้มีการนำสิ่งของที่ยังใช้ได้กลับมาใช้อีก เช่น สนับสนุนให้มีการนำวัสดุเหลือใช้มารีไซเคิล ทำให้เกิดประโยชน์สูงสุด เช่น การนำล้อรถยนต์ นำกระถางที่ไม่ใช้แล้ว นำมาปลูกผักสวนครัว รณรงค์ใช้กระเป๋ากระจูด ไม่ทิ้งขยะสิ่งปฏิกูลลงคลอง และช่วยกันปลูกต้นไม้สร้างความร่มรื่นให้กับหมู่บ้าน เป็นต้น หมู่บ้านมีการจัดกิจกรรมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด เช่น สนับสนุนให้ประชาชนมีการปลูกต้นไม้บริเวณบ้านของตัวเองและบริเวณสาธารณะในวันสำคัญต่างๆ เช่น วันพ่อแห่งชาติ วันแม่แห่งชาติ เป็นต้น สนับสนุนให้ประชาชนใช้ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพสำหรับการทำเกษตรแทนการใช้ปุ๋ยเคมี สนับสนุนให้ประชาชนใช้สารชีวภาพในการกำจัดศัตรูพืชแทนการใช้สารเคมี สนับสนุนให้ครัวเรือนมีการพัฒนาบริเวณบ้านให้สะอาด ปลูกไม้ดอกไม้ประดับให้สวยงาม และปลูกผักสวนครัว สนับสนุนให้ครัวเรือนมีการคัดแยกขยะ สนับสนุนให้ครัวเรือนมีการนำวัสดุเหลือใช้มารีไซเคิล มีการกำหนดข้อตกลงของหมู่บ้านในการร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และทุกคนต้องมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การพัฒนาบริเวณสาธารณะ เช่น พัฒนามัสยิดกูโบ พัฒนาสองข้างทางให้มีความสะอาดร่วมกันอยู่เป็นประจำ 3. การสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม หมู่บ้านมีการจัดกิจกรรมอนุรักษ์สืบสานศาสนา ประเพณี วัฒนธรรมอย่างสม่ำเสมอ เช่น ศาสนาอิสลามมีการบรรยายธรรม กวนอาสุรอ วันฮารีรายอ งานเมาลิด และศาสนาพุทธ จะเข้าร่วมประเพณีทางศาสนาที่วัดเกาะสวาทและวัดท่ามะปราง เช่น ประเพณีบุญเดือน 5 บุญเดือน 10 ทอดผ้าป่า เป็นต้น หมู่บ้านมีกิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมลงแขก กิจกรรมแบ่งปันเอื้อเฟื้อระหว่างกัน เช่น การปรับปรุงภูมิทัศน์ กิจกรรมเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์เนื่องในวโรกาสต่างๆ การร่วมกันปลูกต้นไม้บริเวณสาธารณะ เป็นต้น หมู่บ้านมีกิจกรรมการออกกำลังกายเสริมสุขภาพ เช่น มีการจัดกิจกรรมออกกำลังกาย โดยประชาชนมีการเต้นแอโรบิกทุกวันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์ และจัดให้มีกิจกรรมกีฬา เป็นต้น นอกจากนี้หมู่บ้านมีกิจกรรมจัดสวัสดิการชุมชน ดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีการจัดสวัสดิการสำหรับผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ประสบภัยต่างๆ ทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เช่น มอบถุงยังชีพให้กับผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง มอบถุงยังชีพให้แก่ผู้ประสบภัยธรรมชาติ เช่น น้ำท่วม วาตภัย เป็นต้น ด้านระบบการบริหารจัดการชุมชนที่เข้มแข็งและพึ่งตนเองได้ บ้านโคกยามู มีการบริหารจัดการหมู่บ้าน โดยใช้กลไกคณะกรรมการหมู่บ้าน คณะกรรมการกลางหมู่บ้านอพป มีการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบคณะทำงานคณะกรรมการหมู่บ้านในแต่ละฝ่ายออกเป็น 7 ด้านประกอบด้วย ด้านอำนวยการ นายกูเซง ลอเซง ด้านการปกครองและรักษาความสงบเรียบร้อย นายไสฟูลอิสลาม เมาะบากอ ด้านแผนการพัฒนา นายรอยะ น้ำนุ่ม ด้านส่งเสริมเศรษฐกิจ นายสมาน อาแว ด้านสังคม สิ่งแวดล้อมและสาธารณสุข นางรีซาน มะมิ ด้านการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม นายมามะซากี ดอเลาะ ด้านเยาวชน นายวันฮาฟิกี บินบากา บ้านโคกยามู แบ่งการปกครองหมู่บ้านออกเป็น 7 โซน โดยนายกูเซง ลอเซง เป็นผู้ใหญ่บ้าน การแบ่งเขตรับผิดชอบออกตามโซนแบ่งออกเป็น 7 โซน ดังนี้ 1. นายสาลายแม มะแซ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบรับผิดชอบจำนวน 41 ครัวเรือน 2. นางสาวนูระไอนี เดนดาหยัด ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองรับผิดชอบจำนวน 56 ครัวเรือน 3. นายมะวี เมาะ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบรับผิดชอบจำนวน 53 ครัวเรือน 4. นายไสฟูลอิสลาม เมาะบากอ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบรับผิดชอบจำนวน 43 ครัวเรือน 5. นายดือเลาะบินมะ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบรับผิดชอบจำนวน 36 ครัวเรือน 6. นายมูหามะซายุตี มิเตะ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบรับผิดชอบจำนวน 43 ครัวเรือน 7. นายรอยะน้ำนุ่ม ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองรับผิดชอบจำนวน 46 ครัวเรือน บ้านโคกยามู มีการจัดการความรู้และมีศูนย์เรียนรู้ชุมชนสำหรับใช้เป็นแหล่งรวบรวมข้อมูลต่างๆของหมู่บ้าน เช่น แผนที่หมู่บ้าน กฎกติกาหมู่บ้าน ข้อมูลภูมิปัญญา จุดเรียนรู้ชุมชน ผังคณะกรรมการหมู่บ้าน เป็นต้น จุดเรียนรู้ในบ้านโคกยามูจำนวน 11 จุด ดังนี้ 1. กลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์กระจูด มีนางกุเวรายะกูโนเป็นประธาน 2. กลุ่มกระจูดนาราบาฮาเกีย มีนางสาววชิราหามะเป็นประธาน 3. กลุ่มเกษตรแปลงรวมพื้นที่ 66 ไร่ พลุกาบแดง มีนายกูเซง ลอเซง เป็นประธาน 4. กลุ่มแปลงขยายผลแตงโมปลอดภัย มีนายรอยะน้ำนมเป็นประธาน 5. กลุ่มสัมมาชีพชุมชนบ้านโคกยามู มีนางจงจิตฟองมณีเป็นประธาน 6. กลุ่มปลูกไม้ดอกไม้ประดับ มีนางสาวมูรณา สือแลแมเป็นประธาน 7. กลุ่มทำแปลงเกษตรรอบบ้าน มีนางสมบูรณ์เชื้อคงเป็นประธาน 8. กลุ่มเลี้ยงผึ้งชันโรง มีนายมะดอเตะเป็นประธาน 9. กลุ่มเลี้ยงแพะในสวนยาง มีนายยามูเดง ปิตาราโชเป็นประธาน 10. กลุ่มเลี้ยงโค มีนายกูเซง ลอเซง เป็นประธาน และ 11 นวดแผนไทย โดยนายสมชาย พรหมสิริ สรุปจากการที่หมู่บ้านโคกยามู มีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต ทำให้หมู่บ้านมีความเข้มแข็ง ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน บ้านโคกยามู มีการนำข้อมูลหมู่บ้าน ข้อมูลจปฐและข้อมูลกชช2ค มาวิเคราะห์จุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส และอุปสรรค ทำให้ทราบปัญหาความต้องการของครัวเรือนและหมู่บ้าน เพื่อร่วมกันกำหนดแนวทางในการแก้ไขปัญหาโดยชุมชน หากเกินศักยภาพของชุมชน สามารถบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นำไปสู่การแก้ไขปัญหาของชุมชนในทุกๆด้าน บ้านโคกยามู มีการจัดเวทีประชาคม ปรับแผนพัฒนาหมู่บ้านเป็นประจำทุกปี โดยคณะกรรมการหมู่บ้าน มีครัวเรือนเข้าร่วมไม่น้อยกว่า 225 ครัวเรือน ประมาณ70%โดยใช้ข้อมูลหมู่บ้าน ข้อมูลจปฐ ข้อมูลกชช2ค และข้อมูลรายรับรายจ่ายของครัวเรือน ร่วมกันวิเคราะห์จุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส และอุปสรรค เพื่อให้ทราบปัญหาความต้องการของหมู่บ้าน บ้านโคกยามู มีการนำเทคโนโลยีต่างๆ มาใช้พัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน เช่น การนำเทคโนโลยีการเกษตรมาใช้สำหรับทุ่นแรง ช่วยประหยัดเวลาและเพิ่มปริมาณการผลิตสินค้าในภาคเกษตร ได้แก่ การใช้รถไถในพื้นที่แปลงเกษตร การปลูกพืชโดยใช้มุ้ง การใช้สปริงเกอร์ และมีการสร้างการรับรู้ข้อมูลข่าวสารต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกชุมชน การประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ สินค้าชุมชน ผ่านสื่อออนไลน์ เช่น Facebook LINE การดำเนินกิจกรรมการพัฒนาหมู่บ้านโคกยามู ได้ให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของประชาชน โดยเปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการคิดตัดสินใจ ร่วมวางแผน ผ่านการประชุม การจัดเวทีประชาคมต่างๆ เพื่อให้ประชาชนได้แสดงความคิดเห็น และร่วมกันกำหนดแนวทางในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาหมู่บ้าน ส่งเสริมให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมต่างๆ และได้รับประโยชน์ร่วมกัน
มีกลุ่มอาชีพผู้ประกอบการชุมชนที่ขยายผลสู่สมาชิกในชุมชน ครัวเรือนบ้านโคกยามูมีรายได้จากการประกอบอาชีพหลัก เช่น ทำสวนยางพารา ทำสวนปาล์มน้ำมัน ค้าขาย รับจ้างทั่วไป และครัวเรือนยังมีการประกอบอาชีพเสริม เช่น การสานกระจูด การเลี้ยงสัตว์ การปลูกผักตามฤดูกาล เป็นต้น ทำให้บ้านโคกยามูมีรายได้เฉลี่ย 61,938 บาท ต่อคนต่อปี จากข้อมูล จปฐ.ปี 2565 และได้ส่งเสริมให้ประชาชนในหมู่บ้านมีการจัดตั้งกลุ่ม ดังนี้
1. กลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์กระจูด จัดตั้งเมื่อปี พ.ศ. 2550 มีเงินทุนหมุนเวียน 177,102 บาท มีสมาชิกจำนวน 20 คน มีนางกุเวรายะ กูโน เป็นประธาน 2. กลุ่มกระจูดนาราบาฮาเกีย จัดตั้งเมื่อปี พ.ศ. 2562 มีเงินทุนหมุนเวียน 127,231 บาท มีสมาชิกจำนวน 32 คน มีนางสาววชิราหามะ เป็นประธาน 3. กลุ่มเกษตรแปลงรวมพื้นที่ 66 ไร่ พลุกาบแดง จัดตั้งเมื่อปี พ.ศ. 2562 มีเงินทุนหมุนเวียน 70,690 บาท มีสมาชิกจำนวน 56 คน มีนายกูเซง ลอเซง เป็นประธาน 4. กลุ่มแปลงขยายผลแตงโมปลอดภัย จัดตั้งเมื่อปี พ.ศ. 2562 มีเงินทุนหมุนเวียน 368,104 บาท มีสมาชิกจำนวน 30 คน มีนายรอยะน้ำนมเป็นประธาน 5. กลุ่มสัมมาชีพชุมชนบ้านโคกยามู จัดตั้งเมื่อปี พ.ศ. 2562 มีเงินทุนหมุนเวียน 10,500 บาท มีสมาชิกจำนวน 30 คน มีนางจงจิต ฟองมณีเป็นประธาน 6. กลุ่มปลูกไม้ดอกไม้ประดับ จัดตั้งเมื่อปี พ.ศ. 2562 มีสมาชิกจำนวน 8 คน มีนางสาวมูรณา สือแลแม เป็นประธาน 7. กลุ่มทำแปลงเกษตรรอบบ้าน จัดตั้งเมื่อปี พ.ศ. 2562 มีสมาชิกจำนวน 45 คน มีนางสมบูรณ์ เชื้อคง เป็นประธาน 8. กลุ่มเลี้ยงผึ้งชันโรง จัดตั้งเมื่อปี พ.ศ. 2559 มีสมาชิกจำนวน 11 คน มีนายมะ ดอเต๊ะ เป็นประธาน 9. กลุ่มเลี้ยงแพะในสวนยาง จัดตั้งเมื่อปี พ.ศ. 2565 มีสมาชิกจำนวน 5 คน มีนายยามูเดง ปิตาราโช เป็นประธาน 10. กลุ่มเลี้ยงโค จัดตั้งเมื่อปี พ.ศ. 2564 มีสมาชิกจำนวน 8 คน มีนายกูเซง ลอเซง เป็นประธาน และ 11 นวดแผนไทย โดยนายสมชาย พรหมสิริ
นอกจากนี้ยังมีกองทุนชุมชนตามหลักธรรมาภิบาลบ้านโคกยามู มีการส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนในหมู่บ้าน มีการรวมกลุ่มทางการเงิน เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนมีการออมเงิน และมีกองทุนชุมชนเป็นแหล่งเงินทุนสำคัญให้กับสมาชิกกู้ยืมไปประกอบอาชีพและนำผลกำไรส่วนหนึ่งมาจัดสวัสดิการให้แก่สมาชิกและชุมชนดังนี้ 1. กองทุนหมู่บ้านบ้านโคกยามู จัดตั้งเมื่อปี พ.ศ. 2544 ปัจจุบันมีจำนวนสมาชิก 186 คน ปัจจุบันมีเงินทุนหมุนเวียนบัญชี 1 จำนวน 2,441,480 บาท 21 สตางค์ เงินอยู่ในลูกหนี้จำนวน 147 ราย เป็นเงิน 2,177,680 บาทถ้วน และเงินอยู่ในบัญชีธนาคารจำนวน 263,801 บาท 43 สตางค์ และมีเงินออมบัญชี 2 จำนวน 36,759 บาท 21 สตางค์ มีนายกูเซง รอเซง เป็นประธาน 2. โครงการแก้ปัญหาความยากจน จัดตั้งเมื่อปี พ.ศ. 2536 ปัจจุบันมีเงินกองทุนจำนวน 287,065 บาท 87 สตางค์ เงินอยู่ในลูกหนี้จำนวน 26 ราย เป็นเงิน 251,317 บาทถ้วน และเงินอยู่ในบัญชีธนาคารจำนวน 35,748 บาท 87 สตางค์ มีนายกูเซงเป็นประธาน 3. กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านโคกยามู จัดตั้งเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 2565 สมาชิกก่อตั้งจำนวน 18 ราย ปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน 46 คน มีเงินสัจจะสะสมจำนวน 3,800 บาท มีนายกูเซงลอเซงเป็นประธาน 4. กองทุนแม่ของแผ่นดิน จัดตั้งเมื่อปีพ.ศ. 2565 ปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน 48 ครัวเรือน ได้รับเงินขวัญถุงพระราชทานเมื่อปีพ.ศ. 2565 จำนวน 8,000 บาทถ้วน
หมู่บ้านมีกิจกรรมจัดสวัสดิการชุมชนช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีการจัดสวัสดิการสำหรับผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ประสบภัยต่างๆ ทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เช่น มอบถุงยังชีพให้กับผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง มอบถุงยังชีพให้แก่ผู้ประสบภัยธรรมชาติ เช่น น้ำท่วม วาตภัย เป็นต้น หมู่บ้านมีบัญชีกลางสำหรับทำกิจกรรมต่างๆ ของหมู่บ้าน ด้านผลการประเมินหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ กรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย 4 ด้าน 23 ตัวชี้วัด บ้านโคกยามูจัดอยู่ในระดับอยู่ดีกินดี ความสุขมวลรวมของหมู่บ้านชุมชน ผลการประเมินความอยู่เย็นเป็นสุข หรือความสุขมวลรวมของหมู่บ้านชุมชน 6 ด้าน 22 ตัวชี้วัดของบ้านโคกยามู ได้คะแนน 83.57 คะแนน อยู่ในระดับอยู่เย็นเป็นสุข ด้านโครงการกิจกรรมริเริ่มสร้างสรรค์ หรือเป็นนวัตกรรมในการพัฒนาหมู่บ้าน หลอดแห่งความสุข ถูกสุขอนามัย ปลอดภัยต่อผู้ใช้ คนไทยส่วนใหญ่ไม่นิยมแยกขยะ ทำให้เกิดปัญหาในการจัดเก็บและรีไซเคิล หนึ่งในนั้นก็คือขยะจากหลอดพลาสติก ซึ่งหลอดถือเป็นขยะติดเชื้อ หากได้รับการจัดเก็บที่ไม่ดี ขยะกลุ่มนี้ก็จะถูกละเลย ไหลเกลื่อนไปตามท่อระบายน้ำ ออกสู่คลอง แม่น้ำ และทะเลไปเรื่อยๆ ทั้งนี้ขยะเหล่านี้เมื่อได้ลงสู่ทะเลแล้ว ก็จะเกิดอันตรายต่อระบบนิเวศ รวมไปถึงสิ่งมีชีวิต อย่างสัตว์ทะเลอีกด้วย พลาสติกเหล่านี้จะแตกตัวจนกลายเป็นไมโครพลาสติก ที่ไม่สามารถย่อยสลายได้ และยังไม่สามารถมองเห็นได้อีกด้วย สัตว์ทะเลทั้งหลายก็จะกินพลาสติก หรือแม้แต่ดูดซึมเข้าไปตามปาก ทางเหงือกและผิวหนังได้อีกด้วย หลังจากนั้นสัตว์ทะเลพวกนี้คนก็จะจับไปนำมาเป็นอาหาร คนก็กินเข้าไปกลายเป็นวัฏจักรอย่างนี้อยู่เรื่อยไป บ้านโคกยามูมีพืชอีกชนิดหนึ่งเรียกว่า ต้นกระจูด เป็นพืชตระกูลเดียวกับกก เป็นวัชพืชที่เจริญเติบโตง่ายและแพร่พันธุ์ได้อย่างรวดเร็ว พบมากในแถบพื้นที่ภาคใต้ของไทย โดยเฉพาะในที่ที่มีน้ำขังอยู่ตลอดเวลา และบริเวณริมทะเลสาบที่เป็นดินโคลนเรียกว่าพลุ หรือชาวบ้านเมืองภาคใต้เรียกว่าโพละ ด้วยเหตุนี้ชาวบ้านจึงนิยมนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เสื่อกระจูดไว้ใช้สอยกันเองในครัวเรือน ต่อมาแปรรูปเป็นกระเป๋ารูปทรงต่างๆ และพบว่าลำต้นของกระจูดที่ปลูกในระยะเวลาที่เหมาะสม รูปทรงได้สมมาตร ใกล้เคียงกับหลอดดูดพลาสติกในท้องตลาด ทางหมู่บ้านมีความสนใจในการดำเนินผลิตภัณฑ์ดังกล่าว ความภาคภูมิใจ ได้รับโล่เกียรติคุณ หม่อมงามจิต บุรฉัตร บุคคลสำคัญของโลก รางวัลหมู่บ้านหัตถกรรมดีเด่น ประจำปี พ.ศ. 2561 จากพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตุ ได้รับโล่รางวัลป่าชุมชนระดับชมเชย จากโครงการคนรักป่า ป่ารักชุมชน ประจำปี พ.ศ. 2563
รางวัลชนะเลิศประเภทผลิตภัณฑ์สร้างสรรค์จักสานด้วยรูปแบบประกอบจากโครงการวิจัยการสำรวจผลิตภัณฑ์สร้างสรรค์จากกระจูดของชุมชนหัตถกรรมจักสานในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสตามแผนงานช่างศิลป์ท้องถิ่นประจำปีงบประมาณ 2565